เออโอ้บักหลายหนึ่งคุนมันบางคนแนบเบิ้งมันสิกรมเกลืนน่นกันเนาะเว้ยเว้ยเว้ยนี่ขับนี่ยงแบบนี้อืมอืมหรว่าแถวบ้านทุกคนว่าแถวปลาที่ทุกคนเขาไปปลาเนาะถ้าเห็นหมากแบบนี้นี่ทุกคนสามารถเก็บมากินได้กับแจวเนาะเอาสเสีแกแบบนี้หุยงูงหุยงูง โมเมนต์สวัสดีท The ุกคนมื่อวานี้มาอยู่กับสองซีซันแนลคือเกามื่อวานี้เฮากัดสีมากินแบบหมากแปลกๆนะที่เฮาบ้เคยเห็นจักเตอร์ว่าเฮากับหมากับไอ้อลีเนาะคือเก่าเฮาสีมะทายเบื้องล้างของเราก่อนจะไปทายเบื้องล้างเขาต้องกินของเฮาก่อนแต่ก็ทายกันเรา มันต้ทายเลยหรอบ่มันต้ทายเลยหรอบอนี่หมากมันนะทุกคนนี่ทุกคนเคยเห็นบ่เคยเราหมาครูริงนี่มันแปรๆด้วยนี่เราต้องเดตเดตเอาจักสิเออรนใบจักสิเออรนหมากเนาะจักสิเออรนจะได้ดิแคสดเออรนใบกับโบเมนเอิรนหมากกับโบเซอร์เออจะได้บอจ้ากันบอจ้ากันกินไปเลยนะมันสมดีนี่เอาสียแกแบบนี้หุ้ยงงหุ้ยงง มือมือ่ือมเมนตว่าอะได้แหงหยาดได้่ดิแหงเป็นคนมักตื่นนนี่ใส่กับเจบนี่ปิ้นอนไรบ้างกันปิ้นบุกข้าวเจี๊ยบบุกข้าวีว่าแถวบ้านทุกคนว่าแถวปลาที่ทุกคนเขาไปปลาเนาะถ่ายห็นหมากแบบนี้ทุกคนสามารถเก็บมากินได้กับแจวเนาะใส่เด้อ จงไปเห็ดคิดนะเด้อเตียวเด้อจงไปเห็ดคิดนะเด้อเตียวเด้อ,อน้ำได้กูเตียกน้ำมันออกสมๆแนบรสชาติก็คือแบบบระคามนะมนี่ครับ,น,บน,นี่เแบบนี้เตียวพี่เตียวมันปีมือของไอวีตอนเัางเห็ดครั้งแรกนี่นเีขากินเนี่ย ผมว่าพวกเคยกินเจ้าเกีือไอ้นี้เดี๋ยวเราพาเข้ามาแล้วเออกินไนรเราก็ต้องมากินเม่งถ้าว่าคิดหนาขั้นน้องซิทบราเดอรลงคิดเนาะ,ะแสดงว่ากับยูน่ะไอซียูนะมึงมาข้าไใมเนาะมุ้เป็ตนต้นเลยพวกถ้าเคดียดมาได้ไลายเนาะทุกคนเ <c oughs> ออโอ้บักหลายหนึง่งคนมัน บางคนแน่เบ <l convert to studios> ิ้งมันสิก้มเกลืนกันเนาะเว้ยเว้ยเว้ยเจอตัวไหนกินกินเกือบไปแบบนี้ไปเด้อเดี๋ยวไปเพื่อไอ้ดีเนาะไอ้เรากินนะอยู่ไดหนี๋ยังลายอยู่วันนี้เน่เป็นปุ๋มเลยเราอีกเ่อเราอีกอะไรลายเลยอือเอาเพื่อที่เหี่ยวนะให้มันจบเลยอืออาทุกคนลายพุ่งเนี่ยต้นมีลายอีก๋ <ห>ทุกคุณากเบิ้งคลิปเต็มไปเบิ้งของไอ้อดีได้เออในช่องไอ้อดี๋มองเป็นของไอ้ออดี๋ได้หมดคุณมาคิดเต็มหรอกคุณมึงแหงเต็มกุณโกงกุยคุณมึงแหงเต็มกุณโกงกุยมันร้ายร้ายไปทำสปิ๊ดอะไรอย่างเงี้ยฮึทุกคนชือเอาเนี่ยว่าใบมันจะเป็นแบบนี้เราจะมากมันจะเป็นแบบแปรแแบบนี้นะฮึเราสะติดเอาไปไดนะ้รลายเนาะแซ่บอีนนี้ได้ทุกคนทุกคนลองไปกินเบิง้ง กูได้จะบอกเคยกินถผาพวกกะกินก็จะกินไหมก็แต um> um> ่ว่าเป็นยังมามาถั่วเท่าอีกเอาได้แน่ยนะผมไม่กับว่าส่งผลเสียยังหรอกมันมีแต่เจ็บท้องเิกินแบบเขากินสมกินเซลล์น่ะโอ้มาที่จีปลากับล่ำบ่ะเนี่เก็บอะไรกูเต็มโป๊ะเลยปวดป้าตดหนึ่งทำสิเก็บมวนี่มวนอีนนี้เลยเก็บอันอื้ ตีกินแจวเบิดตปลาไอ้นี่แหละวันนี้แล้วิบงพอได้ถ่า,ายคลิปแล้วหระวันนีอ้อืมมึงจุงกูเก็ตหนึเด้อฮะมึงจุงกูเก็ตหนึเด้ออือไอสีขับไปเด้ออือฮะไป่อีองงอกหนึ่งไอ่อีกหน้าโอ้ยังบุกฟอดอีกบุกฟออยู่ที่มวนลายลายลายอ,อ่อนซอดบุกเข้ไอ้กินอีดีแหล่ะก็มากินจะอะไรอ่ะก็แต่ว่ามันแสียบลายไอ้ดีพาฉินเนี่ยหนึ่งคู่แล้วว่าสิไปถ่ายคลิปเอาปลาเห็นหมากันนี้เขาจะเก็บมากินเลยอือ ข่าแหละซ้ำนี่ข้ากระจงไงเขานับเวลาเขายางมากพานมากเขาเห็นกับให้เขากินนับเอาเบิร์ตด้วสิบบไทเอหรอเอาเบิร์ตด้วสิบบไทเอหรอนี่ได้ายเห็นผักโขดเหมือนให้มันทัวเออจสิบเอะคงเสียข้าวสิไปถ่ายคลิปไอ้ดีนะข้าวจะกินอีกข้าหนึ่งสองข้ก็จบคลิปนะทุกคนนี่ทมทำไมเขานะ ไมันกินบ่อไรเลยกินไรอยู่เดี๋ยวบ่จักว่ามันสิเป็นยังเดี๋ยวบ่จักว่ามันสิเป็นยังคำเดียวพอเลยซุ่มยังซุ่มซุ่มใส่ไหนไหน แตกก็เสียแตกก็เสียอืาฮ <c oughs> ึอนานะสิฟ่าทายคลิปให้ไอดีเนาะสทาบคลิปนี้กะจบตำหนิเนาะถ้าพระอยากเบิ่งคลิปเต็มไปเบิ่งไม่สอ่องเขาหมายเลดีเขามาเป็นตะกรงให้เล่าเหมือนนี่ถ้าเจอกันคลิปหนะ้าสทาบคลิปนี้สบายดีนะทุกคนบ๊ายบายจ<า><า>ิ้นเซิร์ฟ